หลักสูตรสอนว่ายน้ำสุดปังจากอเมริกา ที่เป็นสาขาที่ 4 ในประเทศ
เฮียเป้ารีวิว
สวัสดีจ้าทุกคนลัดเลาะมาที่แถวๆบึงหนองคอกและเห็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำที่อควาทอสพอดี เพราะตอนนี้กำลังมองหาที่เรียนให้ลูกหลาน เลยกะแวะเข้ามาดูกันสักหน่อย เข้ามาคือสัมผัสถึงความกว้างขวางและสะอาดสะอ้านมาก และยังมีโซนกิจกรรมต่างๆ ให้น้องหนูได้เล่นกันสนุก ไม่ว่าจะเป็นมุมของเล่นวาดภาพเสริมจินตนาการ และที่ชอบมากๆเลยคือคุณครูเขามีชาร์ตพัฒนาการเรียนของน้องหนูในการประเมินชัดเจน ซึ่งการเรียนก็จะแบ่งเป็นเลเวลตั้งแต่1ถึง8โดยจะค่อยๆ เริ่มจากการปรับตัวในน้ำฝึกวิธีการเอาตัวรอดในน้ำด้วยวิธีการต่างๆ ช่วงเรียนก็จะมีโค้ชคอยอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดอีกด้วย และอีกอย่างที่นี่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นพิเศษ คือสบายหายห่วงได้เลย และความสนใจคือเขาเป็นสระน้ำอุ่นน้ำเกลือโอโซนอย่างดีเลย พร้อมกับห้องน้ำที่กว้างสะอาดและอุปกรณ์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผมห้องล็อกเกอร์หรือห้องน้ำปกติเด็กทั่วไป อย่างห้องที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับเด็กเล็กเขาก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไว้แบบประทับใจสุดๆ สมกับมาตรฐานสากลเพราะที่นี่เป็นสาขาที่ 143 ของโลกเลย งานนี้ก็เลยตัดสินใจให้หลานเรียนที่นี่กันเลยละกัน